นะทุกคนคือเบนน่าจะอีกนานนะคะใกล้จะเขา นะทุกคนเขาจริงๆนะครับเราไม่อยากโม้ไม่อยากจะโม้นะครับทุกคนจริงๆขนาดเราเรามารับ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาเจอกันช่อง APICHAT CHANNEL เช่นเคยนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาหา เราจะมาหาอะไรทำใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับนั่นแหละนะครับทุกคนคือแบบวันนี้นะครับเราจะมา ทำคลิปล้างทางนะครับทุกคนล้างทางแบบให้ข่าวนะครับ มีคนบอกว่าโอ้โหอันทานนู่นนี่แบบไม่ไม่เข่านะครับนั่นแหละนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมาทานมาล้างทานให้ข่าวนะครับเขาแบบโอ้ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทานเลยนะครับว่ามาจากเขาไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะรอมาทานรอมาทำประสบการณ์ใหม่ๆนะครับนั่นแหละนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กลางแม่น้ำนะครับเดี๋ยวเราจะรอมาทานเรา เราจะรอมาร้านเลยนะครับว่ามาจากเขาไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันอีกทีนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ทานเนี่ยครับเราจะรอมาร้านนะครับว่ามาจากเขาไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะครับ เราจะรอมาชมกันเลยนะครับ นะทุกคนคือเบนน่าจะอีกนานนะครับใกล้จะเขานะครับอ๋อเราจะลองมาดูกันว่ามันจะเขาไหมนะครับ ดูว่ามันดูใกล้ๆครับ ดู นะ บาง บางก็ใกล้จะเขาแล้วนะครับดู โอ้ ตอนล้างยังไงนะคะให้เขานะครับทุกคน
Why? Ngopi. Ah, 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 ah.
ตัว
Ah, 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 ah.
จะเลี่ย จะเลี่ย นะทุกคน เขาแล้วนะครับโอ้ ทุกคนคือแบบเราไม่อยากจะพูดนะครับขนาดละขนาดเราล้ำมาล้ำทางมาเขานะ ดู นั่นเลยนะครับทุกคนคือแบบโอ้มาเขาจีจีนะครับ เราไม่อยากจะมั่วนะครับ นะทุกคนเขาจริงๆนะครับเราไม่อยากโม้ไม่อยากจะโม้นะครับทุกคนจริงๆขนาดเราเรามารับทามานี่นะครับทุกคนทามาเขาจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็รอไปร้านเลยนะครับมาเขาจริงนะครับดูว่าโอ้ เราไม่ได้โม้นะครับทุกคนถามมาเขาจริงๆนะครับ
อืมที่ว่าได้ว่าจู
ฮะ ถ้าทุกคนเหลือคนไหนถ้าอยากให้เราทานเคลียร์อะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะท้าให้หาให้นะครับถามมาเขาจริงๆนะครับทุกคนเราไม่ได้โม้เราไม่ได้โกนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับให้เราทำคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทางข่าวนะครับ